เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ภาพจากปากพญาแต่ว่าเราสดอยู่ที่ปากนครนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
นี่คือรายการสดเรื่องเล่าเช้านี้สัญจรสู่นครศรีธรรมราชเป็นครั้งแรกในรอบปี
อืม
นะฮะอ่ะชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับฝนฟ้าในกรุงเทพมหานครเป็นยังไงเช้าวันนี้ ถึงกระนั้นเนี่ย BOI Fair วันนี้เริ่มแน่
ค่ะ
มีไปถึง 20 มกราคมที่ Impact นะฮะ วันนี้แนะนำกระทิงแดงพาวิเลียนนะฮะใน BOI Fair 2011 ซึ่งบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงสร้างสรรค์อาคารจัดแสดง กลางแจ้งกระทิงแดงภายใต้แนวความคิดหลักเรื่อง
Go Green ค่ะ
นี่ฮะเราคนไทยจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน
นี่นำความภาคภูมิใจในแง่มุมต่างๆที่เกิดจากตราสินค้าอย่างกระทิงแดงนะคะ
Red Bull ไงฮะ
ไปทั่วโลกเลยนะคะ Red Bull กระทิงแดงพาวิลเลียนในงาน BOI Fair เนี่ยค่ะก็จะมี จุดเด่นก็คือเด่นโดนดีแล้วก็ดังเด่นด้วยการออกแบบอาคารที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดนโดนด้วยเทคนิคการนำเสนอในห้องนิทรรศการที่ล้ำสมัยดีดีด้วยเนื้อหาการจัดนิทรรศการถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจและสุดท้ายดังด้วยกิจกรรมพิเศษนะคะ Flying Craving กระทิงแดงครั้งแรกในประเทศไทยที่นำเข้าจากต่างประเทศ
แนวคิดการออกแบบเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะเขาเอาแรงบันดาลใจจากเรดบูลรูปทรงกระทิงคู่พุ่งชนกันอันเป็นที่รู้จักไปแล้วทั่วโลก 151 ประเทศ
ค่ะ
จาก 245 ประเทศซึ่งมีผลิตภัณฑ์กระทิงแดงไปขายยอดขายมากที่สุดนะฮะ
อืม
เขาเอา พื้นผิวอาคารเนี่ยทำด้วยกระป๋องเครื่องดื่ม 60,000 แผ่น
ค่ะ
แล้วสามารถที่จะพลิกตัวให้พลิ้วไหว สร้างความรู้สึกเคลื่อนไหวไปกับอาคารตลอดเวลาด้วยพลังงานลมพลังงานจากธรรมชาติ เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมโกกรีนอย่างที่ว่า นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะด้านนอกเนี่ยก็ยังนำเสนอแนวคิดการอนุรักษ์ ผ่านการนำวัสดุจากผลิตภัณฑ์เช่นขวดแก้วฝากับน้ำ ซึ่งนำเอามาสร้างสรรค์เป็นลักษณะของการแสดงให้เห็นถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในห้องนิทรรศการเนี่ยนะฮะก็จะมีนิทรรศการห้องที่หนึ่งก็คือ The Hit Story
ค่ะ
เป็นเรื่องความภาคภูมิใจถ้าเรารู้สึกว่านี่คือเครื่องหมายของคนไทยที่ไปดังทั่วโลกแล้ว คุณเฉลียวอยู่วิทยาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆปัจจุบันอย่างที่ว่า 151 ประเทศ ห้องที่2เนี่ย Proud of Thai กีฬาผาดโผน Red Bull Extreme นะฮะจากทั่วโลก
จากทั่วโลกเลยก็
มานำเสนอผ่านเทคนิค
3D Projection Mapping ค่ะ บนจอพาโนรามา 180 องศานะคะ ระบบแสงสีเสียงนี่เต็มรูปแบบเลย
แล้วก็อย่าลืมนะฮะ Red Bull Racing Team
ทีมแข่งรถฟอร์มูล่าวันสูตรหนึ่งของคนไทยค่ะ ที่เคยคว้าแชมป์โลกในการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันมาแล้ว 2 ปีซ้อน
คราวนี้ไปดูอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ห้องที่3เนี่ย
Proud of Real Man ค่ะ สัมผัสกับเทคนิคการนำเสนอภาพยนตร์ผ่านม่านน้ำที่เคยสร้างประทับใจมาแล้วในระดับโลกนะคะ จากอาคารจัดแสดงกลางแจ้งในประเทศไทยที่งาน World Expo
นั่นแหละฮะ
ค่ะ
คือไปจัดมาแล้วที่ World Expo อันนี้คือ Proud of Real Man นะฮะ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่คนไม่คิดจะแพ้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จะเป็นแรงบันดาลใจว่าเราคนไทยจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน แล้วก็ยังมี Flying กระทิงแดงอย่างที่น้องไบร์ทบอกไปนี่แหละ เป็นโชว์ผาดโผน
รวม
ลุ้นระทึกเลยนะฮะ
จากนักแสดงมืออาชีพระดับโลกครั้งแรกของไทยเลยนะคะเป็นการทดลองบินกลางอากาศคุณผู้ชมไปร่วมกันได้ค่ะ
นี่ฮะ ถูกต้องถูกต้อง นี่ฮะ เสร็จสับนะครับทุกผู้ชมฮะ เรากลับมาที่อุทกภัย